สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม สามนอยในงวดของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามแนวทางนะคะ ของเมื่อวานนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะคะไม่มาเนาะพี่ๆขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ของวันนี้นะคะก่อนไปรับชมน้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ น้องเอสก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆเฮงๆนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นกันเลยนะคะพี่ตัวเด่นวันนี้เด่นไปที่เก้า เก้ากับสามแล้วก็แปดนะคะพี่ๆสำหรับฮานอยนะคะ เน้นไปที่เก้านะคะวันนี้ ชุดเน้นของเรานะคะก็จะมี เก้าแปด เก้าสาม เก้าแปด เก้าสามนะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สามแปดนะคะ พี่ๆชุดเน้นมีสี่คู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนนะคะ แต่น้องเอสให้เก้านะคะ วันนี้เน้นไปที่ เก้าแปด เก้าสาม เก้าเจ็ด แล้วก็สามแปดนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวกันนะคะพี่ๆตัวกันก็ไม่แน่นะคะพี่ๆเนาะ ตัวกันก็กันไปที่ เก้าเจ็ด นะคะพี่ๆ เก้าเจ็ด กับ สามหก นะคะพี่ๆตัวกันของเราเนาะไม่แน่นะคะพี่ๆเก้ากับหกนี่เขาตัวเดียวกันเนาะกลัวเข้ามานะคะพี่ๆก็แต่ชอบเก้ามากกว่าหกนะคะวันนี้เนาะตัวนี้ก็ไม่แน่นะคะลองติดไว้นะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะอย่าลืมเก้า เก้าหกด้วยนะคะพี่ๆให้เก้าสามออกเก้าหกนะคะแบบนี้ก็มีนะคะสำหรับสามตัววันนี้น้องแอดให้ไปก็จะเป็น แปด เก้า สามนะคะเม็ดเดียวก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะท่านใดชอบแนวทางของฮานอยวันนี้นะคะ ชุดสรุปน้องแอดก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามโชคดีปังๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะตัววิ่งตัวรูดแล้วกันนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ